คนละคำแต่พี่นาวากินก่อนมาเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเผ็ดแค่ไหนเป่าด้วยนะครับ
ร้อนนะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง บีมดึงไปกิน สลับกันคนละคำ บีมมาจานไปใกล้ดิเดี๋ยว โอ้โหหน้าตาเขาเผ็ดมากครับเดี๋ยวก็รู้ว่าเผ็ด
เหมือนเผ็ดในคอ
เหมือนเผ็ดในคอนี่เดี๋ยวคุณเจอของจริงคนนี้กินเผ็ดเก่งมากครับ
รสชาติเหมือนเผ็ดในคอ
เชฟบีมเชฟบีม
เขากินพริกอยู่ได้ไหม
เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้เผ็ดครับเผ็ดครับ เอามาเอาโอ้โหเอาเขากินคำใหญ่ เอาตอนนี้ยอมแพ้ไปหนึ่งแล้วครับหนีไปจากโต๊ะแล้วครับยอมแพ้ไปหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เขายังกินต่อเนื่องครับเขายังกินต่อเนื่อง อ๋อวางตะเกียบแล้วครับ <laughs> วางตะเกียบแล้วครับไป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 แล้วครับตอนนี้โอ้ไปแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
อะไรครับอะไรมากินครับน้ำแข็งนะครับ นี่มาม่าที่เหลือของเรานะครับตัดของแม่บีออกไป2ซองวันนี้เราจะมีกติกามาใหม่นะครับนี่ตอนนี้เหลือเท่านี้แล้ว ก็คือให้เป่ายิงฉุบคนชนะเนี่ยเลือกเลยว่าจะเอามาม่ารสไหนแล้วก็ไปต้มแล้วมากินกันแบ่งกันกินส่วนคนแพ้ปิดตาเลือกมาม่า
ได้อันไหนต้องกินอันนั้น
ใช่แต่ก็มาแบ่งกันกินเหมือนเดิมอ้าวเป่ายิงฉุบ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ใครชนะ
บีมชนะ
อ้าวบีมเลือก ดูได้ดูได้ตามใจชอบตามใจชอบ เลือกเลยเลือกเลยหมดเวลาอ้าวนาวาเป็นฝ่ายชนะ
นั่นน่ะเลือกนาน เร็ว
<laughs> อ้าวเลือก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 
เลือกนานแผล
อันไหน
ยำยำอ่ะ
สไปซี่ด็อกเตอร์
ยำยำอ๋ออันนี้แห้งโอเคอ่ะปิดตาปิดตานาวา
จะได้มาม่ามาเฟียไหมอ่ะ
บีมสลับบีมสลับบีมสลับ
เดินเดินเดิน
นิ้วจิ้มนะห้ามเอามือจับเพราะมือจับเนี่ยจะรู้ว่าซองใหญ่หรือซองเล็ก
ยืนจะได้จิ้มถนัด
อ้าวอ้าวอ้าวจิ้มจิ้มจิ้ม
เอา
อะไรอ่ะ
จิ้มขางไว้ก่อนจิ้มขางไว้ได้เปิดตาให้ดูว่าคุณได้อะไร
นี่ครับ
ตรงนี้เราไม่เอาอันนี้ไปไว้ตรงกลาง
เขาเลือกยี่ห้อเดียวครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วนาวาก็ยี่ห้อนี้แหละบีบิโก้แต่เป็นชีสเดี๋ยวเราจะไปต้มอันนี้ก่อน
เอาอันนี้
แล้วเดี๋ยวค่อย
จิ้มหนู
มาต้มอันนี้ไปผู้ชนะได้ก่อนของบีมมาเดี๋ยวเรามาต้มกัน ผู้ชนะจะได้กินของที่อร่อยอร่อย ใส่ไปเลยครับ แบบแห้งครับ
มีผงอะไรต้องต้มเปล่าไม่มี
ไม่มีไม่ใช่มาไม่ให้แบบเกาหลีอันนี้ของตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับจับเวลา4 นาที ได้แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราเทน้ำออก
พุดนะครับ
ครบ4 นาทีแล้ว เทน้ำออกครับผม ต้องเหลือน้ำคลุกคลิกเลยนะคลุกในจานดีกว่า นี่ไม่ต้องล้างหม้อแบ่งกันกินนะครับเดี๋ยวไปกินด้วยกัน กินกุ้งล็อบสเตอร์เลย แค่โรยผงก็ได้กินกุ้งแล้ว
กินแล้วกลายเป็นคนรวยทันที
ว้าวคุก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 
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงกบร้อง
เสียงอะไร
วิหอมน่ากินครับ วิน่ากินอ่ะ กินได้ครับผมร้อนเปล่า คนชนะได้กินก่อนคนแพ้รอครับ เอา เป็นไงครับรสชาติบอกคนดูเลยครับกุ้งล็อบสเตอร์
จืดกับเผ็ด
ใช่เหรอนะวะกิน เอา
ต้องใส่ซอสดำถึงจะอร่อย
กินแบบนี้แหละ original ของเขา
เราไม่ชอบซอสดำ
เป็นไงรสชาติ
อารมณ์มันคล้ายๆว่ามีมาเฟียแค่ไม่มีรสชาติอะเผ็ดๆอะ
เหรอ
เลยต้องใส่ซอสดำ
ไม่ต้องใส่ซอสดำเรากินอย่างนี้ก่อน น่ากินมากครับทุกคน โอ้โหเอาลบให้พี่นวากินก่อนเอาสลับกัน
หรือเป็นเพราะว่าน้ำมันเยอะไป
อาจจะเป็นไปได้น้ำอาจจะเยอะไป
น้ำเยอะไปใช่ไหม
เดี๋ยวป๋าชิมเอง มา โอ้โหใกล้เกินไปเปล่ากล้องเอากล้อง ว้า
ASMR
เผ็ดอยู่เหมือนกันนะ อีกคำ นี่ใครกินยาเผลอสำลักเลยนะแซ่บเลย
ใช่ยา
อร่อยดี กิน เดี๋ยวสำลัก เป็นไงแซ่บบ่แซ่บบ่ เผ็ดเหมือนกันนะแต่ไม่เท่าไหร่แต่อร่อยเมื่อกี้ป๋าชิมแล้วอร่อยดีอ่ะ ว้าวบีมดูพี่นวากินคำใหญ่มากเลยอ่ะ เอากิน
6 เต็ม 10
6 เต็ม 10ใช่ไหมเอาลบไปลบไปให้บีมกินมั่งเดี๋ยวหมดเอา โอ้โหเสียงสูดคราวนี้ไปต้มของผู้แพ้บ้าง โอ้เผ็ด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  เผ็ดเผ็ดครับเผ็ดปากแดงปากแดงครับ บีมเอาตะเกียบออกให้พี่นาวายกจานรวบเข้าปากเลย
กี้เป็นคนกินไงใน TikTok
ย้ายหกย้ายหกระวังหกระวังหก โอ้โหโอ้โหเอา
นี่ไงมั้งนี่เจ้าเจ้าเจ้า
มา ของผู้แพ้ครับบะหมี่อันนี้ต้ม5 นาทีนะครับบีบิโก้อีกแล้ว ดวงเขาได้แต่บีบิโก้ครับ
เส้นเยอะมากเลยนะ
จับเวลาก่อนมาเทน้ำทิ้งครับ ว้าว
หลบไปครับเด็ก
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวป๊าเปิดก๊อกกัน พอ พอ
เทเส้นครับ
ว้าวน่ากินมาก
ทำการโรยผงครับโรยผง
ผงงากระสาลาย วิน่ากินน่ะความจริง
เอาผงงาแล้วต้องโรยอันบนสุด
ใช่แล้วใส่ก่อนทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่นึกว่าไม่ใช่ผงงา
ไม่เป็นไรหรอก
นึกว่า
สุดท้ายก็ต้องกินอยู่ดี
เป็นไอ้นี่
นี่ซอสเผ็ดเขาเขียนว่าซอสต๊อกป๊อกกี่เผ็ด
เดี๋ยวก็ต้องคลุก
ใช่
โอ้
อุ้ยนืดเลยอะ
กินเผ็ดเลยอะ
เขาไปนั่งกับพื้นเขาเป็นอะไรกันไม่รู้ครับ ไม่ต้องกินไม่ให้กินเดี๋ยวกินเอง
เมื่อกี้อุ้มอยู่แล้วก็มี
อุ้ยถ้ายีเส้นนี้นะสีหน้าจะแดงน่าดูปะบีเราไปกินกัน เรากินกันสองคนปล่อยเด็กคนนี้แหละ ลีลาเยอะไปรีบรีบ
โหกินเผ็ดเลยอะ
อันไหนซอสน้ำบิง นี่ ของแม่คุณอะ โอ้
น่ากินมากครับ
ใส่มือสองไม่เนี่ย
คนละคำแต่พี่นาวากินก่อนมาเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเผ็ดแค่ไหนเป่าด้วยนะครับ
ร้อนนะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง อาบีมดึงไปกิน สลับกันคนละคำ บีมมาจานไปใกล้ดิเดี๋ยว โอ้โหหน้าตาเขาเผ็ดมากครับเดี๋ยวก็รู้ว่าเผ็ด
เหมือนเผ็ดในคอ
เหมือนเผ็ดในคอนี่เดี๋ยวคุณเจอของจริงคนนี้กินเผ็ดเก่งมากครับ
รสชาติเหมือนเผ็ดในคอ
เชฟบีมเชฟบีม
เขากินพริกอยู่ได้ไหม
เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้เผ็ดครับเผ็ดครับ เอามาเอาโอ้โหเอาเขากินคำใหญ่ เอาตอนนี้ยอมแพ้ไปหนึ่งแล้วครับหนีไปจากโต๊ะแล้วครับยอมแพ้ไปหนึ่งแล้วครับ โอ้นาวาเขาแบบเขายังเก็บอาการครับเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมาติดตามกัน เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ยังไงต่อไปเอายังกินอยู่ครับ
ไปไหนไปไหน
ยังกินอยู่ครับ
ยิ้มเผ็ดเลย ยิ้มวิ่งเจ้าเลยอะ
เขายังไม่ถอยครับเขายังกินต่อได้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เขายังกินต่อเนื่องครับเขายังกินต่อเนื่อง อ๋อวางตะเกียบแล้วครับ <laughs> วางตะเกียบแล้วครับไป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 แล้วครับตอนนี้โอ้ไปแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
อะไรครับเอาอะไรมากินครับน้ำแข็งนะครับ
เด็กยอมแพ้ไปแล้ว
โอ้กินแบบกินเผ็ดรุนแรงอันเนี้ยเดี๋ยวป๋าชิม ดูว่าเผ็ดจริงไหม ไม่ถึงกับเผ็ดมากแต่ยี่ห้อเนี่ยออกหวานทุกรสเลย อร่อยดี สำหรับป๊าถือว่า ชิล แต่กินพริกแบบสุดยอดอะบอกเลย หวานไหม มันจะค่อยๆเผ็ด
ออกหวานจะอร่อยดี
แต่จะค่อยๆเผ็ด
คุณจะทำอะไรครับ
นี่ครับ ถึงตาป๊ากินมั่งมาม่าอินโดนีเซียอยากกินครับเดี๋ยวต้มก่อน้
โอ สไปซี่เหรอ
สไปซี่
เผ็ดมากไหมเนี่ย
ดูซิว่าเด็กสองคนนั้นเขาจะแย่งผมกินไหม
โอ้โหไม่เหลือเลยครับ
อันนี้ไม่ต้องต้ม5 นาทีนะต้ม3 นาที เส้นนิ่มแล้วครับพร้อมกินได้
โอเคตอนนี้เส้นของเรานิ่มแล้วนะครับ
เราไม่ต้องนี่เราตักนี้เลยง่ายดี ค่อยไปคลุก
อ๋อ
เป็นไง เหมือนเลยนะ
ได้อยู่ได้อยู่
คลุกเครื่องปรุงครับ เป็นไงเนาะมาม่าอินโดนีเซีย อร่อย
ยัง
อ๋อกินไม่เหมือนมาม่าประเทศไทยเลยอะ กินเหมือนน้ำปลาร้า
ใช่เหรอ
จริง
เครื่องเทศกินเหมือนปลาร้าจริง
ให้บีมชิมว่ารสชาติเป็นไง ดมกลิ่นยังดมกลิ่นยัง กินได้เหรอกินมันไม่เหมือนมาม่าประเทศไทยนะ เป็นไงมาม่าอินโดนีเซีย เป็นไงเป็นไง
มีความเผ็ดกับเครื่องเทศ
บีชิมถ้าเผ็ดนี้เขาวิ่งไปแล้ว เป็นไง <laughs> หน้าแม่บีแปลกๆ
อานาวาชิมก็อร่อยดีนะ
โอ้โหเผ็ดครับเผ็ดครับเผ็ดครับ
จริงเหรอ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
รสชาติเหมือนยำๆอ่ะแต่มัน
ช่างน้อย
จะได้รู้รสชาติเป็นไงกลิ่นเครื่องเทศแบบฉุนมาก ไม่หวานเลย
ไม่หวาน
ก็ เค็มน้อย กลิ่นเครื่องเทศเยอะ
ละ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 
ก็อร่อยดีกินได้ แต่ต้มยำกุ้งบ้านเราอร่อยกว่า โอเค ได้อยู่